สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ryden Channel นะครับ ช่องนี้มีแต่สาระนะ วันนี้อยู่กับเกม Summoners War Lost Centuria กันเหมือนเดิมเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ย เราจะมาสอนจัดทีมของตัวละครซีร่านักพยากรณ์กัน คือเราได้ทำการไกด์ตัวละครนี้ไปเบื้องต้นแล้วแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็คือแบบว่า เฮ้ยพี่ครับตัวละครนี้เนี่ยมัน combo กับตัวอะไรได้บ้าง เพราะว่าในวิดีโอที่ผมให้ดูล่าสุดเนี่ยมันเป็นแค่วิดีโอที่ combo แต่กับบาเลต้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนจัดทีมของตัวละครซีร่านะครับในรูปแบบที่แตกต่างออกไป วันนี้นะครับเราจะ combo กับตัวละครที่เพื่อนๆหลายๆคน request กันมามากเลยครับนิกกี้ครับผมแล้วก็ตัวละครฟีนิกซ์นะครับซึ่งตัวละครซีร่าเนี่ยก็จะสามารถ combo กับ สอง ตัวละครนี้ได้ค่อนข้างดีมากๆเลยเอาง่ายๆว่า ดีกว่าตัวละครบาเลต้าซะอีกเพราะว่าตัวละครบาเลต้าเนี่ย มันเผาเนี่ยคือเวลามันเผาแล้วมันจบไปเนี่ยมันก็คือจบไปเลยถูกป่ะแต่ว่าฟีนิกซ์ เนี่ยมันไม่จบ ฟีนิกซ์เวลามันเผาเนี่ยมันเผาต่อไปเรื่อยๆคุณกดเร่งเวลาด้วยซีร่าไปแล้วเนี่ยมันก็ยังคงเผาต่ออยู่ซึ่งเป็นอะไรที่เหมือนกับประมาณว่ารีด damage ของศักยภาพฟีนิกซ์ออกมาได้เต็มที่หนักกว่าเดิมอีกรวมไปถึงตัวละครของนิกกี้ด้วยเนี่ย ยิ่งแล้วใหญ่เลยวางระเบิด ตุ๊กตาหมีแถวหลังแล้วคุณเอาซีร่าเร่งเวลาให้ตุ๊กตาหมีระเบิดเลยเนี่ยบอกเลยว่าบัดซบแท้ๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูวิดีโอกันเนี่ยเราก็ต้องมานั่งอธิบายตัวละครนี้กันอีกสักรอบหนึ่งเผื่อบางคนเพิ่งหลงเข้ามาดูนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ryden Channel นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนจัดทีมตัวละครนี้กันซีร่านักพยากรณ์สายสนับสนุนซึ่ง skill ของเธอเนี่ยจะฝังระเบิดตัวละครหน้าสุดและหลังจากนั้นเนี่ยมันจะทำการเร่งเวลานะครับใช้คำว่าเร่ง turn ก็ได้นะแต่ในเกมนี้เขาจะเรียกว่าเร่งเวลานะครับเร่งเวลาให้เอฟเฟกต์ สามารถปลดได้ทุกอย่างย้ำนะว่าทุกอย่างทุกอย่างก็คือทั้งสีฟ้าแล้วก็สีแดงคือถ้าเป็น buff สีฟ้า buff สีฟ้าก็จะหมดเร็วขึ้นถ้าเป็น buff สีแดง buff สีแดงก็จะแสดงผลเร็วขึ้นเช่นเดียวกันเหมือนกับประมาณว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ย buff ความ buff ความเร็วเป็น speed เพิ่ง buff เลยคุณเอาซีร่าไปใช้ skill เลยครับ buff speed จะถูกเร่งเวลาจนมันหายไปเลย มันไม่ได้ถูกลบนะครับแต่ว่ามันถูกเร่งเวลานะซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างปวดมากๆแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมันยังฝังระเบิดให้ตัวละครที่อยู่หน้าสุดด้วยระเบิดอันเนี้ยทำมึนงงได้มี damage ด้วยค่อนข้างแรงเลยนั่นหมายความว่าตัวละครของซีร่าเนี่ยสามารถใช้เคาน์เตอร์เพื่อสกัด skill ได้เช่นเดียวกันถึงแม้ว่าตัว cost mana ของเธอเนี่ยจะเยอะไปหน่อยก็ตามนะครับ ส่วนหิน skill ก็จะมีทั้งหมดสามสีเหมือนเดิมนะครับอธิบายไปคลิปล่าก่อนหน้านี้แล้วแต่ก็อีกสักอีกสักรอบนึงแล้วกันเนาะสีเขียวเนี่ยฝังระเบิดสองลูกจากเดิมเนี่ยคือฝังลูกเดียวเนี่ยเพิ่มเป็นสองลูกเลยแถวหน้าก็จะเจ็บหนักกว่าเดิมนะครับส่วนสีม่วงเนี่ยก็คือลดค่า mana ของ Promise Time ลงหนึ่งหน่วยจากเดิมใช้สี่ก็คือเหลือใช้สามคราวนี้เร่ง turn กันสนุกเลยบอกเลยว่ามันกว่าเดิมเยอะแล้วก็หินสีส้มนะครับเมื่อใช้ skill Promise Time เนี่ยจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์เสริมพลังทั้งหมดบนตัวเป้าหมายเนี่ยเปลี่ยนเป็นความเสียหายต่อเนื่องแล้วก็ระเบิดทิ้งทันทีเลยนะเหมือนกับประมาณว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี buff อยู่บนหัวเป็นสี buff สีฟ้านะครับสามอันเร่งทีเดียวกลายเป็นหัวกะโหลกหมดเลยสามอันแล้วทำ damage เลยทันทีนะถือว่าหินสีส้มเนี่ยคือโกงมากๆใครที่มีเนี่ยก็สามารถใช้ได้ส่วนตัวของ rune นะครับก็ มีสามแบบตอนนี้ที่ผมถามเพื่อนๆมาแล้วก็ลองเล่นดูเองนะสำหรับ rune ซีร่าเนี่ยมีสามแบบ แบบ เร่ง turn ก็คือแบบใช้ไว เล่น aggro อะครับเล่น aggro ก็คือเล่นแบบ aggressive อะคือเน้นไม่ได้เน้นแบบว่า ไม่เน้นป้องกันอะเน้นบุกก็จะใช้เป็นตัวของ Swift นะครับคือเน้นเป็นฉับไวเปิดมาใช้ mana สามเลยก็ถือว่าค่อนข้างดีหรือบางคนเนี่ยก็อาจจะเป็น rune attack ก็ได้ rune attack นี่ก็จะช่วยให้ตัวระเบิดเนี่ยแรงขึ้นหรือบางคนอาจจะใส่เป็นตัวเลือดหรือภูมิคุ้มกันก็ได้เพราะว่าตัวละครซีร่าเนี่ยเป็นตัวละครที่เลือดค่อนข้างน้อยมากนะ บอกเลยว่าเลือดน้อยนะครับมาสรรพคุณประมาณนี้สำหรับการจัดทีมวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนจัดทีมกันเราจะเอาชุดแรกก่อนเลยชุดแรกเนี่ยเราจะสอนจัดทีมด้วยชุดทีมของ อ่านิกกี้ก่อนละกัน อ่าสำหรับนิกกี้เนี่ยก็มีรูปแบบในการจัดทีมหลายรูปแบบนะครับเอาเป็นว่าแถวหน้าเนี่ย เราใช้แท้งก่อนเหมือนเดิมคุณจะใช้แท้งเป็นชุดไหนก็ได้คุณจะใช้แท้งเป็นตัวของอ่าคอปเปอร์เป็นหมีเป็นโพไซดอนอะไรก็แล้วแต่เลยตามสบายแต่พอ ตำแหน่งที่สองตำแหน่งที่สามเนี่ยเริ่มสำคัญละเพราะว่าตำแหน่งนี้เนี่ยคุณควรจะมีตัวละคร buff ต่างๆที่ช่วยทีมของคุณเนี่ยตายยากมากขึ้นคุณอยากจะใช้แชนนอนเนี่ยเพื่อตรึงทีมคุณไว้ไม่ให้มันตายเร็วจนเกินไปและแน่นอนว่าตัวละครเมแกนนะครับขาดไม่ได้เลยจริงๆแชนนอนกับเมแกนเนี่ยเป็นตัวละครที่คู่กันนะผมอยากจะบอกว่า ตัวละครของ อาซีร่าเนี่ยแล้วก็ตัวละครของนิกกี้เนี่ย ระเบิดแรงตาม Attack นะครับคือถ้าคุณ Attack เยอะระเบิดนิกกี้ก็จะแรงตามไปด้วยนะดังนั้นเนี่ยคุณก็จะต้องมีตัว buff เสริมพลัง Attack ไว้ด้วยแล้วก็ตัวต่อไปครับตัวล้าง buff ตัวเบอร์ห้าเนี่ยบางคนก็เลือกที่จะใช้เป็นตัว damage ก็ได้หรือบางคนก็อาจจะใช้เป็นตัวละครเน้นป้องกันอย่างตัวอูซาก็ได้อันนี้ก็คือแล้วแต่ชอบคือบางคนก็เล่นเป็นตัว damage บางคนก็เล่นเป็นตัวแบบ support ไปเลยแล้วแต่สไตล์การเล่นซึ่งบางทีผมก็เล่นแบบ aggressive นะครับบางทีผมก็เล่นแบบป้องกันแล้วก็นิกกี้นะครับผมจะไว้ที่เบอร์หกนะครับเพราะว่านิกกี้เนี่ยเราเน้นทำ damage ช่วงแรกก็คือ เคลียร์เขาให้ไวที่สุดแถวหลัง ส่วนเบอร์เจ็ดเนี่ยก็เป็นตัวละครของตัวซีร่าครับแล้วก็เบอร์แปดเนี่ยใช้เป็นบอลน้ำนะครับบอลน้ำเนี่ยก็จะใช้ไว้แบกช่วงท้ายเกมก็คือแบบเผื่อเหลือตัวสองตัวอย่างเงี้ยถ้าคุณจะมารอนิกกี้วางระเบิด มันก็ ช้าเกินไปอ่ะคุณก็จะใช้เป็นตัวบอลน้ำก็ได้หรือคุณอาจจะใช้เป็นตัวละครอื่นๆอย่างลาพิษ หรืออาจจะใช้เป็นตัวละครอย่างอาชานก็ได้แล้วแต่คนชอบเพราะว่าตัวตัวแบกตัวสุดท้ายเนี่ยแต่ละคนก็จะชื่นชอบไม่เหมือนกันแล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลแต่อันนี้คือผมจะแนะนำเป็นตัวละครบอลน้ำมากกว่าเพราะว่าบอลน้ำเนี่ยมีลูกเล่นค่อนข้างเยอะป่ะจัดทีมประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูของจริงกันเลยดีกว่าว่าสู้ยังไงด้วยทีมนิกกี้นะครับ อ่าโอเคเราก็จะมาที่บันทึกการต่อสู้นะ โอเคครับผมสำหรับ การต่อสู้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาลองดูการต่อสู้กับคนจริงๆนะซึ่งอันนี้เนี่ยผมได้ทำการท้าทายที่โหมด Arena นะครับเพราะว่า มันเป็นโหมดที่ปรับให้ตัวละครของซีร่าเนี่ยขึ้นเป็นที่เลเวลสิบ คือเพิ่งเปิดได้มาจะเอาไปลงเลยเลเวลเจ็ดมันก็แบบเกรงว่า status มันจะบางเกินนะเราก็เลยมาเล่นที่โหมดท้าทายใน Arena แทนมากกว่านะครับไปไปลุยกันเลยรอบนี้นะครับซีร่า combo คู่กับนิกกี้เจอกับแก๊งลูเซน ทีมที่คุณเจอประจำนั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราสู้ยังไงนะครับถ้าเจอทีมลูเซน อ่าสำหรับอันนี้เนี่ยก็จะเป็น เอามาจากการที่ผมไลฟ์สดไปเมื่อวันก่อนนะครับใครที่อยากดูบรรยากาศการเล่นซีร่าคู่กับนิกกี้นะไปดูไลฟ์สดที่ทาง Facebook ได้บอกเลยว่าโคตรมันคือผมโวยวายทั้ง stream อ่ะเพราะว่ามันสนุกครับคือเล่นซีร่ามันมันมากนะผมจะเล่นทั้งฟินิกเลยแล้วก็เล่นทั้งตัวของนิกกี้เลยสามารถไปรับชมย้อนหลังได้ทางแฟนเพจ Facebook นะครับผม เอาโอเคเรามาดูวิดีโอกันเลยดีกว่าสำหรับการจัดทีม combo นิกกี้คู่กับซีร่านะครับผม ไปครับเกมเริ่มต้นขึ้นแล้ว การ์ดเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคือเราไม่มีตัวในส่วนของการ์ดอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการ์ด combo เลยก็คือนิกกี้ไม่ขึ้นมือตั้งแต่ต้นแต่ว่าผมสังเกตว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยธาตุน้ำเยอะมากเลยครับมีสีสีฟ้าเนี่ยก็คือธาตุน้ำนะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวเมแกนลาพิษโพไซดอนนะครับเป็นธาตุน้ำทั้งนั้นเลย ซึ่งพอดีเลยครับการ์ดขึ้นมือ combo เป๊ะเลยนะเราก็เลยจัดการเอาคอปเปอร์ทักทายเข้าไปสักหนึ่งดอกครับผม ตูมเรียบร้อยครับโดนกันไปคนละพันกว่าๆนะครับฝั่งตรงข้ามใช้ตัวของโซฮาขโมย buff เราไปนะ จะบอกเลยว่าตัวละครโซฮาเนี่ยเป็นอะไรที่น่ารำคาญนะครับมันขโมย buff เราได้นะแล้วเขาก็ทำการ chain buff เพิ่มเป็น speed level สามแต่เราเนี่ย ไม่ยอมให้เขาใช้ buff ครับไปไป buff ใหม่ เราทำการใช้ตัวละครของซีร่านะครับล้างสถานะเขาทิ้งนะครับเขาก็เลยบุกไม่ได้ไงเขาก็เลยต้อง buff ใหม่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาใช้ skill โจมตีมาทั้งๆที่แบบว่าไม่มี attack อยู่บนหัวเลยเนี่ยมันก็จะเบาแล้วก็ไม่คุ้มค่า cost mana นะครับคือโหมดนี้เนี่ยโหมดท้าทายเนี่ยตัวของลูเซนเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้หินได้ทำให้ลูเซนของเขาเนี่ยใช้หิน mana ถึงหกหน่วยเลยนะเขาก็ต้อง buff ให้เต็มที่ก่อนแหละ ไปครับ สู้กันต่อ จังหวะนี้ก็คือผมก็เลยไม่ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับฝั่งตรงข้ามใช้ skill ครับเคาน์เตอร์ด้วยนิกกี้นะครับดูซิติดกี่ตัวโอเคครับนิกกี้เนี่ยวางตุ๊กตาหมีติดไปสามตัวเลยนะครับก็คือ ติดทั้งแชนนอนแล้วก็ติดทั้งโซฮานะครับคือจะบอกว่าตัวละครนิกกี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครเสี่ยงโชคเหมือนกันนะคือบางที่เนี่ยมันก็ไม่ติดนะครับ โอเคครับฝั่งตรงข้ามก็รีบใช้ตัวลูเซน skill มานะครับเราก็ buff ไปไม่ต้องไปตกใจไม่ต้องไปอะไรมาก heal ไปครับผม วิธีเจอลูเซนที่ดีที่สุดเลยเว้ยถ้าเกิดในโหมดนี้นะ heal ครับ คุณ heal ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ อ่าโอเคตอนนี้นะครับฝั่งศัตรูนะครับ มี buff ของหมีเท็ดดี้อยู่ให้คุณสังเกตว่าหมีเท็ดดี้เนี่ยใกล้หมดเวลาแล้วนะ นี่ตอนนี้นะครับเหลืออยู่หนึ่งลูกนะเดี๋ยวคุณดู damage ที่หมีมันทำได้นะครับ นี่ครับเราทำการล้างสถานะไปนะ แล้วก็ได้ลูกแก้วมานามาด้วยสามหน่วยจากตัวการ์ดโซคลีน จริงๆตรงเนี้ยผมไม่จำเป็นต้องใช้ตัวละครซีร่าก็ได้เว้ยแต่เพียงแต่ว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาเพิ่ง buff ไง คุณเห็นไหมว่าดาบเลเวลสามเนี่ยเขาเพิ่ง chain มาแบบเสร็จหมาดๆเลย ทำให้เราแบบรู้สึกว่าอืมล้างทิ้งเลยดีกว่า เนี่ยครับผมทำการใช้ซีร่านะครับล้างทิ้งเลยนะครับ buff หายหมดเกลี้ยงเลยครับพอ buff หายหมดเนี่ยพลังโจมตีเขาก็ลดลงเยอะเลยนะทำให้เขาไม่สามารถบุกต่อได้ครับก็ต้องทำยังไงล่ะก็ต้องไปไล่ buff กันใหม่นะครับ buff ลง buff โลอะไรก็ว่ากันไปนะตอนนี้ก็เป็นโอกาสบุกของผมนะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยตัว buff เขาเหลือแค่ชันนอนตัวเดียวแล้ว เราก็ใช้การ์ดคาถา spoil นะครับใส่พิษเข้าไป กดเคาน์เตอร์ด้วยนิกกี้ครับผม เออคุณเห็นไหมรอบนี้นี่คือโดนหมีกันสี่ตัวเลยนะเดี๋ยวคุณดู ว่าหมีสี่ตัวเนี้ยโดนซีร่าจุดระเบิดจะแรงแค่ไหน ไปครับผม เขาใช้ตัวของการ์ด Giant Warrior มานะแต่เราไม่รอแล้วครับไปครับซีร่า Promise Time ตูม เป็นไง ตอนแรกยังแบบเกือบเกือบเต็มหลอดอยู่เลยอะ ตูมเดียวคือแบบหายวับไปเลยอะคือชันนอนมิดหลอดโซฮาตายหาไปเลยส่วนตัวละครอื่นๆก็ สภาพสาหัส ไม่ต่างกันเพียงแต่ว่าตัวละครเคเมนูเนี่ยจะเป็นตัวละครธาตุไฟนะครับมันก็เลยโดนเบานิดนึงนะตัวละครนี้เป็นตัวละครสาย เอช พี นะครับเลือดไอ้สาย support ที่เลือดเยอะนะครับมันจะ ตายยากก็ไม่แปลกนะ อันนี้ก็เข้าสู่ช่วงท้ายเกมแล้วครับเราก็ไม่มีปัญหาแล้วนะตัวละครเราเหลือเยอะกว่าครับแล้วก็ตัวละครแบกของเขาเนี่ยตายไปแล้วเหลือเพียงแค่ เคเมนูตัวเดียวเราก็ใช้บอลน้ำของเรานะครับเคาะไปเรื่อยๆอย่างมีความสุขฝั่งตรงข้ามใช้ transfer ยกย้ายมานะครับเราส่ง transfer กลับไป transfer เนี่ยเป็นการ์ดที่สำคัญนะครับไม่ควรใช้แบบสุ่มสี่สุ่มห้านะ โอเคถ้าดูจากภาพเนี่ยยังไงเราก็ชนะแน่นอนอยู่แล้วนะ เราก็ใช้บอลน้ำเล่นไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ตุ๊กตาหมีใกล้ระเบิดแล้วใช้ซีร่าครับผมจุดระเบิดตุ๊กตาหมีตู้มเรียบร้อยครับ critical หนึ่งพันสองร้อย ตายไปเลยครับผม เป็นไง นี่แหละ คุณอยากดูแล้วใช่ไหม นิกกี้คู่กับตัวละครซีร่า มันเว้ยเพียงแต่ว่า เวลาคุณเล่นนิกกี้เนี่ยคุณก็ต้องแบบคุยกับมันเยอะๆหน่อยอ่ะเพราะว่าตัวละครนิกกี้เนี่ยมันก็เป็นตัวละครที่ เน้นความแม่นยำ บางทีเนี่ยผมเล่นไปอ่ะ มันก็ไม่ติดนะครับ <laughs> ไม่ติดเลยนะอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวละคร ฟินิก combo คู่กับซีร่ากันบ้าง เนี่ยผมก็เล่นไปค่อนข้างเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราเลื่อนไปดูเป็นชุดฟินิกกันดีกว่า ชุดฟินิกเนี่ยมันพอๆกันครับ เอาโอเคพร้อมนะครับเดี๋ยวรอบนี้เราจะลองเปลี่ยน combo บ้างรอบนี้เนี่ยเราจะใช้เป็นซีร่า combo คู่กับฟินิกนะครับแล้วก็คู่กับตัวของเบเลต้าด้วยไปเลยครับผม เพราะว่าตัวละครซีร่าเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าต้องไปกับนิกกี้อย่างเดียวนะ มันไปได้หลายตัวมากๆครับ มันสามารถไปได้ทั้งกับฟินิกซ์แล้วก็ไปได้ทั้งกับตัวละครบาเลต้า ไปกับนิกกี้ก็ได้ หรือคุณจะไปกับตัวละครซีโบต้าตัวใหม่ก็ได้นะครับ รอบนี้เราเจอคนเกาหลีนะ ถ้วยมากกว่าเราถึง สองร้อย เลยนะ แปลว่าประสบการณ์เนี่ยไม่อ่อนแน่นอนทีมที่เขาใช้เนี่ยเป็นทีมลูเซนแบบไต่ rank เลย มีพีเลีย มีลูเซน มีลาพิษ มีตัว buff สามอย่างครบทุกอย่างบอกเลยว่าโคตรโหด แต่เราจะสู้ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน ไปครับฝั่งตรงข้ามก็เป็นทีมสไตล์ลูเซนนะนะเขาก็จะ buff เสริมพลังต่างๆ นานาทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ตามสไตล์ของลูเซนนะ ไม่ Attack Level สาม ไม่ใช้ skill ครับ สูตรเขาเลย เห็นไหมครับเขาค่อนข้างใช้ skill เก่งนะ คือคุณสังเกตไหมเขาจะรอแบบ buff ดาบใกล้ๆหมดอะแล้วเขาค่อยใช้เว้ย พอมันใช้ปุ๊บมันจะต่ออายุไป ซึ่งมันจะเป็นการรอการใช้ skill ได้อย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับ จังหวะนี้ผมก็เลยเคาน์เตอร์ด้วยฟินิกซ์ไปนะ อ้าวติดไฟกันไปสามดวงนะครับ ตัวลูเซนก็ติดไฟเหมือนกันนะ เห็นไหมเขาเจอดาบเลเวลสามครับ พอเขาใช้ดาบเลเวลสามเนี่ยเขาก็จะใช้ลูเซนปาใส่ทันทีครับ ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ทุกคนรู้อยู่แล้วอะว่า basic ของลูเซนอะประมาณนี้ buff Attack level สามแล้วก็ตี แล้วก็เบิ้ลการ์ดแล้วก็ตีขึ้นอยู่กับทีม บางทีมก็ไม่ใช้เบิ้ลการ์ด บางทีมก็ใช้เบิ้ลการ์ด damage ที่ทำได้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเมื่ออยู่ต่อหน้าตัวละครรีซ่า รีซ่านั้นไม่สนใจครับ อ่ะ ตอนนี้เราใช้รีซ่าแล้ว ให้ทุกคนสังเกตเลือดของตัวละครที่โดนไฟเผา ให้คุณสังเกตเลือดที่ลูเซนไว้ ลูเซนตอนนี้โดนหัวกะโหลกหนึ่งอัน แล้วก็โดนไฟจากฟีนิกซ์หนึ่งเม็ด เดี๋ยวคุณดูหลังจากซีร่าใช้ skill ไปเรียบร้อยนะครับ เป็นไง โกงปะ <laughs> ฟีนิกซ์ก็โกงนะครับ คือฟีนิกซ์ก็แรงนะครับ คือมันแรงเวอร์มาก เพราะว่าฟีนิกซ์เนี่ย มันคือการเผาต่อเนื่อง ซึ่งมันต่างจากบาเลต้า บาเลต้าเนี่ยมันเผาสองเม็ดก็คือหมุนสองทีก็หมดแล้ว แต่ฟีนิกซ์ไม่ใช่ครับ ฟีนิกซ์มันคือไฟที่ไม่มีวันดับ ถ้าคุณไม่ล้าง แล้วพอใช้กับซีร่าเนี่ย ซีร่าแม่งแบบเร่งเวลาเผาแบบชนิดที่ง่ายๆว่าเผาไม่หยุดอ่ะ และคือนี่คือเร่งเสร็จแล้วยังเผาต่อด้วยนะครับ บัดซบจริงๆเลย ไปครับ ฝั่งตรงข้ามไม่มีตัวล้างนะ ตอนนี้เริ่มหนาวๆร้อนๆแล้วครับ เพราะว่าอยู่ดีๆ แถวหน้าเรายังเคลียร์เขาไม่ถึง เพิ่งเคลียร์ไปตัวเดียวอ่ะ แต่ตัวละครหลักเขาจะตายแล้วครับ เขาก็เลยรีบโจมตีเรามานะ แต่ว่าผมทำการฮิลเพิ่มขึ้นไปครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็เริ่มแบบหน้าซีดแล้ว ไม่มีตัวล้าง buff ทำอะไรไม่ได้นะครับ ได้แต่ buff เสริมพลังกะว่าจะแลก damage กับเรานะ เราก็ใจเย็นๆไม่ต้องรีบอะไรครับ กดฟีนิกซ์ซ้ำให้เขาไปทรมานอีกรอบนึงครับ รอบนี้ก็ไฟติดกันท่วมท้นเหมือนเดิม เรียบร้อยครับตัวแบกของเขาตายเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าเรายังต้องไม่ประมาทนะครับเพราะว่าตัวลาพิษน้ำก็ยังคงอยู่นะกับพีเรียเหมือนกัน แล้วก็ทำการโจมตีต่อไปครับ อ่าเราก็ใกล้ตายเลยเห็นไหมว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ขี้เหร่นะครับคือ damage แรงมากนะแถวหน้าผมเหลือแค่ตัวเดียวแล้วครับแต่ว่าให้คุณสังเกตดูว่า ตอนนี้ฝั่งตรงข้าม โดนไฟเผาคนละกี่เม็ดเอ่ย ลาพิษโดนไปสองไฟ ตัวละครเมแกนโดนไปสองไฟตัวละครของ อ่าพีเลียโดนไปสองพิษ แล้วก็ตัวละครชาญโดนไปหนึ่งไฟกับอีกสองพิษแล้วเราก็กดตัวละครรีซ่าครับผมเร่งเวลา Promise Time รึม ลาพิษน้ำเกือบแตก คือมิดหลอดเลยอะที่เหลือก็คือแบบสาหัสสากรรจ์มากๆบอกเลยว่า ฝั่งตรงข้ามคือหมดทางสู้แล้วครับเพราะว่าโดนไฟเผาโดนอะไรเละเทะไปหมดเลยนะ บอกเลยว่า สนุกมากสำหรับตัวละครฟีนิกซ์เนี่ยเป็นอะไรที่มันมากๆฝั่งตรงข้ามพยายามจะถ่วงเวลานะครับใช้ Blood Curtain มันครับกดเล็กเลดมาด้วยขู่แบบ buff สุดชีวิตเลยคือแบบเพื่อสุดท้ายแหละเพราะเขายังมีตัวละครของชาญอยู่นะครับคือชาญเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเหลือแค่ตัวเดียวเนี่ยแต่ตัวมันเก่งนะครับมัน stun เติมเลือดไปได้เรื่อยๆนะมันอาจจะสามารถที่จะพลิกเกมได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวหยุดชาญนะครับแต่ว่า เรามีรีซ่ายังไงล่ะ buff ที่เขา buff มา คุณดูเวลาที่เหลือเขาเพิ่ง buff เล็กเลดไปนะครับ คุณดูเวลาสิจะหมดแล้วอ่ะเพิ่ง buff ไปตะกี้เองอ่ะ และก็เรียบร้อยนะครับ buff หมดเกลี้ยงพอ buff หมดทำอะไรได้ก็ต้องรอความตายอย่างเดียวครับ เราก็ใช้โซเฟียปิดงานไปอย่างไม่ยากเย็นนัก ผมชอบนะฟีนิกซ์เนี่ยแต่บางทีอ่ะฟีนิกซ์มันก็ไม่ค่อยติดไง <laughs> แต่สนุกครับสนุกมากสำหรับการจัดทีม combo ของตัวนิกกี้ฟีนิกซ์แล้วก็ตัวละครของรีซ่าเนี่ยสามารถเอามา combo เล่นกันได้อย่างสนุกสนานเลยนะถ้าใครที่มีสามสามตัวละครนี้เนี่ย เอามาลองเล่นดูจัดทีมแบบผมเลยก็ได้เอาไปลุยในโหมดท้าทายดูบอกเลยว่าสนุกสุดๆเลยแต่ต้องระวังนะครับเพราะว่าคุณเล่นทีมสถานะ ถ้าคุณใช้ skill ไปตุมตามตุมตามฝั่งเขากด transfer มาเนี่ยหงายเหมือนกันนะครับบอกเลยว่า การ์ด transfer ก็เป็นอีกหนึ่งใบที่เอาไว้ตอบโต้ตัวละครรีซ่าได้เป็นอย่างดีสำหรับการจัดทีมตัวละครรีซ่าก็ประมาณนี้นะครับใครที่ มีตัวละครรีซ่าอยู่แล้วเนี่ยก็ลองไปจัดทีมเล่นดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบวิดีโอนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามคุณไรเดนให้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ